สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้การสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์โดยการบอกกล่าวเล่าเรื่องของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่เมตตาสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์นั่นเองและอาจารย์ยังใช้ไพ่พยากรณ์เป็นการเปิดทวนความหมายหรือเป็นการอธิบายความหมายเพิ่มในลักษณะของการตรวจสอบความหมายให้มากขึ้นหรือตรวจดวงชะตาให้แม่นยำยิ่งขึ้นวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2565 ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของเดือนกรกฎาคมนะแต่ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาใจความก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์อาจารย์ขออนุญาตหรือขอรบกวนให้พวกเราช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์นั่นเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาในการตรวจดวงชะตาด้วยอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานจิตกับพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อธิษฐานจิตกับไพ่เพื่อเป็นการตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ประจำเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2565 นะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลวันที่ 1 ถึง 15 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 จากการบอกกล่าวเล่าเรื่องหรือการอธิบายความหมายด้วยการพูดผ่านจิตของอาจารย์จากท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้นะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พวกท่านจำเป็นจะต้องระมัดระวังตัวสำหรับผู้ที่เป็นพนักงานบริษัทในเรื่องของการงานในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทให้ระวังการเฝ้ามองหรือการติดตามผลงานจากผู้ที่เป็นหัวหน้าของเราจะมีผลต่อการเลื่อนขั้นและก็จะมีผลต่อการทำงานของเราด้วยคนที่ทำงานไม่เต็มที่คนที่ทำงานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้พึงระวังนะครับให้พึงระวังในเรื่องของการโดนเลิกจ้างในเรื่องของการโดนให้ออกจากงานอันนี้อาจารย์ขออนุญาตเตือนเพื่อให้เป็นสติกับพวกเราไว้ก่อนแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของพวกท่านเลยมีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนใหม่มีโอกาสที่จะมีนายทุนมาลงหุ้นลงขันกับท่านด้วยมันจะค่อนข้างสวนทางกันในผู้ที่ทำงานบริษัทกับผู้ที่เป็นเจ้าของนะผู้ที่ทำงานบริษัทให้ระวังเจ้านายหรือหัวหน้างานเขาจะตรวจสอบผลงานเรา ส่วนผู้ที่ทำกิจการส่วนตัวหรือการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องของการที่มีคนมาลงขันหรือมาร่วมหุ้นส่วนใหม่หรือมาเป็นนายทุนให้เรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำบุญเพื่อเสริมดวงของพวกเราทั้งสองด้านเลยจะเป็นผู้ที่ทำงานประจำก็ดีจะเป็นผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีอาจารย์แนะนำให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงในช่วงนี้ตั้งแต่ 1-15 กรกฎาคมเนี่ยเป็นการเติมเพื่อเสริมให้การทำงานมันไหลลื่นหรือมันราบลื่นหรือมันง่ายได้ขึ้นนั่นเองการเติมน้ำมันตะเกียงก็คือไปเติมน้ำมันตะเกียงตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือวัดที่เราศรัทธาหรืออยากกราบไหว้โดยการเติมจากตะเกียงที่อยู่ทางด้านซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยมาเติมตะเกียงที่อยู่ด้านขวาเป็นลำดับถัดไปในส่วนของเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลใน 1-15 กรกฎาคมนี้ให้พยายามอดทนพยายามจับจ่ายใช้สอยด้วยความจำเป็นหรือด้วยการระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงเดือนหรือเป็นช่วงวันที่เจ้ากรรมนายเวรเขาขอในเรื่องผลกรรมจากตรงนี้นั่นเองให้พยายามระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเกินตัวหรือค่าใช้จ่ายที่เราพลั้งเผลอในการใช้ออกไปเป็นไปได้ให้ประคองหรือให้ทำลักษณะของการประหยัดให้ได้มากที่สุดก่อนในช่วง15วันของเดือนกรกฎาคมนี้นะในส่วนของเรื่องความรักอาจารย์มองว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลใน15วันของเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ชอบและใช่ด้วยและยังมองไปเห็นคนที่มีโอกาสที่จะมีผู้ที่มาอุปการะหรือดูแลเราที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเป็นคนแก่กว่านั่นเองให้ลองมองดูนะในผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลถ้าคนมีคนที่ชอบหรือใช่หรือมีคนคุยที่เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าที่ค่อนข้างเป็นคนที่เก่งอาจารย์มองว่าน่าสนใจหรือให้ศึกษาดูใจกันเพิ่มเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คนคนนั้นมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้หรือเป็นคู่สมรสของเราอาจารย์ให้ความหมายในลักษณะแบบนี้ไว้การทำบุญเสริมในเรื่องของความรักนี่ก็ให้บูชาในองค์พระตรีมูรติก็ได้องค์พระแม่อุมาก็ได้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งองค์พ่อพิฆเนศนี่ก็ถือว่าใช้ได้หรือเข้าเกณฑ์ในการขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนั่นเองท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณยังเมตตาบอกเพิ่มหรือแนะนำเพิ่มให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลเรื่องของการเงินที่ควรจะต้องระวังภายใน15วันแรกของเดือน 1-15 นี้ให้ระวังในเรื่องของการเงินการหมุนเงินการใช้จ่ายเงินให้เป็น หลักใจความสำคัญเลยก็ได้ให้พยายามโฟกัสหรือให้ระมัดระวังให้ได้มากที่สุดในเรื่องของการใช้เงินของเราอีกทั้งในเรื่องของการซื้อของโดยใช้ความชอบเป็นหลักของเรานั่นเองอาจารย์มองว่าถ้าผ่านเกณฑ์ตรงนี้ได้เนี่ยเรื่องอื่นถือว่าดีในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีในเรื่องของความรักก็ถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยให้แค่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลนะในวันที่ 1-15 กรกฎาคมนี้แล้วก็อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ได้คนที่ชอบคนที่ใช่คนที่ถูกใจให้สมความปรารถนานะสุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบใจนะทุกคนทุกท่านเลยที่รับฟังหรือติดตามดูอาจารย์จนถึงณตอนนี้อยู่ขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลยแล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาอวยพรให้กับพวกท่านที่ดูคลิปอยู่ณขณะนี้ก็ขอให้สมหวังในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ดีขอให้มีความสุขสมหวังได้ดังใจปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สิ่งที่เข้ามาเป็นสิ่งที่ดีขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ